มาดิโดนนะหนึ่งตัว อืมสวย อยากโดนอีกตัวว่าเราอ่ะอยากโดนอีกตัวว่าเราอ่ะ มีคนเนียนด้วยเราหรอใช่เราหรือเปล่า ใช่เราหรือเปล่ามีคนเนียนอ่ะ บอกเลยว่าถ้ามาก็ได้หมดนะครับจังหวะนี้ถ้ามาก็ได้หมดนะครับถ้ามาก็ได้หมดนะครับจังหวะนี้ถ้ามาก็ได้หมดนะครับ อ้าวยังมีคนพยายามเอาหลอด มันยังมีคนพยายามเอาหลอดอีกเหรอตอนเนี้ยมันไม่กลัวเลยใช่ไหมฮะ มันไม่กลัวเลยใช่ไหมมันไม่กลัวกันเลยใช่ไหม
To Mobile Legends!
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเซราเก้านะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Freya นะแต่ผมจะไม่ได้เล่น Freya เอ็ก พี นะครับผมแต่ผมจะมาเล่น Freya ป่านะครับผมซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้โคตรจะ damage แรงนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับ มันโดนหยุดก็ได้นะเรียบร้อยเขาเรียกว่าไปต่อไม่เป็นเลยนะครับ Freya เราก็เริ่ม buff ฟ้าครับ up skill สองนำนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ Freya ที่สำคัญเลยนะฮะก็คือการเลี้ยง skill สองนะครับผม ต้องให้ skill สองอยู่ตลอดนะ เอายังไง <laughs> ทำเพื่อ เราก็เลี้ยงไว้นะครับ skill สอง โอเค โอ้โหเลี้ยงไม่ทันฮัลโหล ไม่ยีพลาดนะครับนี่ต้องเลี้ยง skill สองไว้นะ ดูวุ่นวายดีนะครับ <laughs> เราก็เปิดไปก่อนเลยหนึ่งที ตัวเรามันได้หมดอยู่แล้วตอนเนี้ยมันได้หมดอยู่แล้วเพื่อนๆมันได้หมดอยู่แล้วตอนเนี้ย น่าจะไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเราจะออกเป็นดาบเขียวก่อนนะครับเราจะเร่ง damage นะ บอกเลยว่าเล่นเล่น Freya ครับกด skill มันดีเหลือเกิน บอกเลยถ้าถ้า stack skill สองเราหมดนะครับบอกเลยว่าเราจะตีช้ามากนะครับผม เหมือนมีคนลากอะไรมาให้เราก็โดดใส่เลยลากอย่างนี้มาให้แล้วก็เอาดิครับ อืมถึง จะต่อไหมล่ะเราอะ แต่เราใช้ skill ตามล่าไปแล้วนะครับผม ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน เดี๋ยวเรารอตามล่ามานะครับค่อยเล่นนะ เนี่ยเดี๋ยวผมตีตัวนี้เสร็จนะตีหินเสร็จน่าจะ ไปตีเต่าต่อได้นะครับ แล้วเลี้ยง skill สองไว้ โอ้ยเพื่อนเราโดนนะแทงโดน จะอยู่ไหมจะเอายังไงเราอ่ะจะอยู่ไหมเราอ่ะ โอเคได้นะครับ เฮ้ยโอ้โหตรงนี้ไม่มี creep เนี่ยนะครับ เลี้ยงไว้ได้นะ คือถ้ามี skill สองอยู่นะครับเราฟาร์มไวมากนะครับผม แต่ก็เฟย่ามันโดนตัวหยุดก็แพ้หมดนะฮะ ไม่ต้องหยุดก็ได้แค่แบบสกัดพี่แกนะ <laughs> ลงไปนอนเลยนะเฟย่า ขอแค่แบบมีซีซีนิดหน่อยอ่ะก็สามารถ ปิดพี่แกได้นะครับผม เห็นแฟนนีอยู่แถวนี้ บอกเลยว่าตอนนี้คือเราเหมือนเรายึดป่าเลยนะ <laughs> อันนี้ปล่อย skill สองหมดได้นะครับเพราะว่า มันไม่มีอะไรให้ตีนะ เอ้ยเลนล่างเพื่อนไม่ดูเลนล่างหน่อยเลยเพื่อน เลนใครครับเนี่ย โอ้โหไกลจัดนะครับผม บอกเลยว่าไกลจัดแต่เราจะถึงไหมไม่ถึง <laughs> เราไม่ถึงนะโอเค เอ้ย โอ้โห skill สองไม่มีทุกคน นี่ไงสวนไปดิ บอกเลยเราตีสวนนะฮะ ไม่เอาซาเวียแค่นั้นแหละจริง ใช้ skill มันดีจริงๆนะฮะตัวนี้ โอเคไม่ทันไม่เป็นไร ถ้าเราเลี้ยงไม่ทันมันก็จะกลับมาตีช้านะครับตีแบบ slow หนืดหนืดแบบหนืดแล้วหนืดอีกนะครับผม อันนี้บอกเพื่อนถอยก่อนนะ เราต้องเอาเต่านะครับเจ็ดวินะฮะเจ็ดวิเท่านั้นนะครับเต่าจะเกิด ต่างเขานำโด่งเลยนะเพราะว่ามาทิตไม่มีใครไปยุ่งกันเลยนะ คือแบบปล่อยแบบปล่อยจัดอะ เราลากมานะครับผม แต่นี่เหมือนจะเอานะ สวยเพื่อน สวยเพื่อนอืมในที่สุดก็ได้สักทีตัวนี้ อ้าวยังไง ยังไงแล้วอ่ะโอ้โหต้องสปินออกไปนะ โอเคเรากลับไปฟาร์มก่อนนะครับเกมนี้บอกเลยว่า ฝ่ายตรงข้ามเขาก็เล่นตัวตึงนะมีทรงมี safe นะครับจังหวะนี้ หยิบมาทิสมาก็ค่อนข้างดีนะเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะ safe play นะครับผม ตายยากนะครับแล้วก็มีล้างซีซีในตัวครับเพื่อไม่ต้องดูแลเยอะนะ เป็นเหมาะกับตัวเอาเพย์จริงๆนะครับสำหรับมาทิส
失敗しても諦めるな。
ไม่มีใครช่วยแน่ๆครับบอกเลย <laughs> โอเคเราน่าจะโดน stun อยู่นะโอเคเราหลบแล้วกัน
Shut down. Our turret has been destroyed.
มาดิครับ เอาให้สุด โอเค เราได้แค่ไล่นะเมื่อกี้ติดติดนิดติดหน่อยนะฮะ เอาเอา เจอใครครับเนี่ย นี่ไงบอกเลยว่าถ้ามาก็ได้หมดนะครับจังหวะนี้ถ้ามาก็ได้หมดนะครับถ้ามาก็ได้หมดนะครับจังหวะนี้ถ้ามาก็ได้หมดนะครับ ตัวมันเล่นมันดีจริงนะครับผมตัวนี้ ใช้ไม่ทันอีกอะ ต้องแบบคอยฝึกการเลี้ยง skill นะครับถ้าเลี้ยง skill สองได้นี่ โคตรเถื่อนนะฮะ นี่เขาไม่กลับจริงเหรอ เขาจะเอากับเราจริงๆเลย เขาทำทรงเหมือนเล่นได้นะจริงตัวเขาเล่นไม่ค่อยได้นะครับผม อือหืออือหือเราจะรอดไหมเนี่ยดูทรงไม่น่ารอดครับ ไม่น่ารอดครับ เอ้ยอีกนิดนึง
愛を忘れるな。
โอ้โหเก๋ เกือบไปครับผม เราเปิดตีก่อนครับเผื่อเราเขาเรียกว่าเผื่อไว้นะครับเราอย่าคิดว่าศัตรูไม่มี ultimate นะครับ โอเคซาเวียศาสตร์มาจริงด้วยนะครับผม แต่เรากันไว้แล้วนะฮะ
犠牲になった勇者
กันไว้ดีกว่าแก้ครับผม
必ず故郷に連れて帰る。
เมื่อกี้นึกว่าฟังโก้จะ ultimate นะแต่ไม่ได้ ultimate นะครับผม อืมทีนึงเพื่อนเออ แล้วยังไงมีหนีไหมเราอะ มี flicker นะครับ ผมรอสองนะครับ skill สองมาก็ ส่งได้อยู่นะ
足元の土への愛を忘れるな。
อือหือโบพี่แกน่ายากอยู่นะครับ อือหือมาดิโดนนะหนึ่งตัว อืมสวย อย่าโดนอีกตัวว่าเราอ่ะอย่าโดนอีกตัวว่าเราอ่ะ ตัวนี้มันเล่นได้นะครับถ้าเปิด ultimate แล้วนะมันเล่นได้นะครับ ตัวมันค่อนข้างโกงนะครับผมแต่ก็โดนหยุดก็จบเหมือนกันนะครับผม
信念を曲げるな。
มาแล้วเพื่อนเมื่อกี้ไปเก็บ stack อยู่ เพื่อที่จะปิดโอ้โหนิดเดียว มันติด sprint หนีไปนะครับผมไม่ไรเอาตัวนี้ก่อนนะ ตัวไหนตามไม่ได้ก็ช่างมันนะครับผม โอเคเขาต้องถอยสุดนะครับไม่ถอยสุดเขาไม่รอดนะ
どれも栄光の証だ。
เอาเอายังไงยังไงอย่างนี้ยังไง เราก็ ติดมันดีจริงนะตัวนี้ เขาเรียกว่าฟาดหัวแตก บัฟฟ้าเราโดนนะไม่เป็นไร ไม่น่าทันนะครับโอ๊ยไม่โดนนี่ เมื่อกี้นึกว่าเหมือนมีคนเข้าไปนะครับ ไม่ใช่แอบอยู่อะไรอย่างนี้ เราจะไม่ใช้ skill ตามล่านะครับ เราจะไม่ใช้นะ
必ず故郷に連れて帰る。
เราจะไม่ใช้ skill ฟาร์มเพราะว่าเดี๋ยวหลอดจะเกิดนะครับ พยายามเก็บไว้ในช่วงที่สำคัญนะครับแล้วดูดเลยละจัดว่าเจ๋ง เราเปิดไปเลยนะครับเราตีหลอดไวอยู่แล้วนะครับผม skill สองเราตึงอยู่แล้วนะฮะตัวนี้ โอเคตึงๆไปตึงๆไป ดึงได้จบครับจังหวะนี้ จี จี ครับผม จี จี ครับผมฟาดหน้าไปหนึ่งที แล้วมาอีกหนึ่งไม้เพื่อนฮัลโหล ไอตัวนี้เก็บเก็บ แฟนนี้เก็บฟาร์มให้กับไอ้นี่เลยนะ buff เลยนะ แฟนนี้บอกไม่ได้ buff ไม่ได้เรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ได้แฟนนี้บอก เอาเอายังไงอะ จะยังไงอะเราอะมันเจ็บเด้อตรงเนี้ย มันเจ็บนะตรงเนี้ย มันเจ็บนะตรงเนี้ยเพื่อน โอ้โหจะตายหมดแล้วทุกคน แต่ไม่ตายสักตัว
Your team destroyed a turret.
จะตายหมดครับแต่ไม่ตายสักตัวนั่นแหละคือความความจริงฮะ เดี๋ยวเรารอหลอดก็ได้เพื่อนใจเย็น
失敗しても諦めるな。
ก็ต่อไปเลยครับตอนนี้ มาอีกตัวก็ได้นะไม่เคยเกี่ยงไม่เคยเกี่ยงอยู่แล้วนะครับผม บอกเลยว่าถ้านาก็ได้หมดครับได้หมด อืมอีกทีนึงโอ้โห damage ไม่พอฮะขาดนิดเดียว
ひるむな、私についてこい。
เอาวะล่ะ เราเลี้ยง stack นะครับเราคอยเลี้ยง stack ไว้นะ เหมือนจะมีคนเอาเหมือนจะมีคนอยากไฟ เหมือนจะมีคนอยากไฟ เหมือนจะมีคนอยากไฟตรงนี้ เหมือนตรงนี้จะมีคนอยากไฟ เอาเอายังไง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  โอ้โหโดนปีดเกือบแล้วนะครับผม ห้าวเยอะ <laughs> แต่ตัวมันเล่นสนุกจริงนะผมตัวนี้ ตัวนี้มันเล่นเพลินไปหน่อยนะเมื่อกี้
Initiate retreat down.
คือเล่นเล่นเยอะเกินไง แต่ตัวมันเล่นสนุกอ่ะเออก็เลยแบบเผือใจนะครับเผือใจ เผือใจไปนิด โอ้แต่เพื่อนเราตายหมดเลยอ่ะเมื่อกี้ไม่น่าเลย เมื่อกี้โยนเกมนะ <laughs> จริงๆไม่ควรโดดเข้าขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่า ultimate ก็ไม่มีละ อะไรก็จะหมดแล้วนะครับผม
Request backup.
มีคนเนียนด้วย มีคนเนียนด้วยเราหรอใช่เราหรือเปล่า ใช่เราหรือเปล่ามีคนเนียนอ่ะไอคนเนียนมันใช่เราหรือเปล่าล่ะเออมันใช่เปล่า โอเคดูเหมือนจะไม่ใช่ <laughs> เอาตายไปแล้ว เอ้ยมันใช่เราหรือเปล่าไอคนเนียนนะเพื่อนฮะโอ้โหโดนแฟนนี้ปั่นตาย
勇者たちよ。
เมื่อกี้เจอแฟนนี้นะโอ้โหโดน damage แฟนนี้ไปห้าพันสี่บอกแล้วอย่าแหย่มกับพี่แฟนนี้ ตัวมันตึงอะ <laughs> อ้าวยังมีคนพยายามเอาหลอด มันยังมีคนพยายามเอาหลอดอีกเหรอตอนเนี้ยมันไม่กลัวเลยใช่ไหมฮะ มันไม่กลัวเลยใช่ไหมมันไม่กลัวกันเลยใช่ไหม ดูเหมือนว่าจะไม่กลัวจริงอ้าวยอมแพ้เลยนะครับผมตานี้เอายังไง อ่ะ จี จี ฮะผม <laughs> คือ Freya มันหยุดไม่อยู่จริงนะคือถ้าไม่ถ้าผมแบบไม่เล่นเยอะนะครับมันตัวมันโหดกว่านี้นะถ้าใครเล่นช่ำๆนะครับผม บอกเลยใครเป็น main Freya เนี่ยหืมบอกเลยนะครับถ้าไม่เจอตัว stun นะ เป็นไปได้นี่ก็น่าแบน <laughs> ตัวนี้มันแรงนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีใครหยุดก็เรียบร้อยนะครับแต่ถ้าขึ้นไป rank สูงๆก็ ต้องทำใจครับโดนหยุดแน่ๆนะครับสำหรับ Freya นะเพราะว่าตัวมันคือปล่อยให้ตีไม่ได้นะครับตอนนี้ทำ damage ไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เลยนะ แค่แป๊บเดียวนะครับ สิบห้านาทีนะครับผม ก็ก็ damage ไปหนึ่งแสนนะครับผมก็โอ้โหบอกเลยโคตรแรงนะแล้วแทงเจ็ดหมื่นสี่นะครับ แล้วออกดูดเลือดออกอะไรอย่างงี้ก็โอ้โหแรงมากนะครับสำหรับ Freya นะคือ อือหือแทงล่วงอ่ะถ้าถ้าให้ได้ตีนะแต่อย่างที่บอกครับเล่น rank สูงๆก็ต้องทำใจครับว่าโดนหยุดแน่ๆนะครับสำหรับ Freya นะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเจอกัน